อย่าได้แผ่ว โอ๋ ภัคจีรา เผยภาพความสวยในวัย 46 กะรัตเต็ม10ไม่มีหัก หลายท่านก็คงจะรู้จักเธอคนนี้กันเป็นอย่างดี สำหรับนักแสดงสาวและพิธีกรมากความสามารถ โอ๋ ภัคจีรา คุณแม่ลูกหนึ่งสุดสตรองที่แม้ว่าในปัจจุบันจะกลับมาใช้ชีวิตโสดอีกครั้ง ก็ยังดูสวยและสตรองเป็นอย่างมากและล่าสุดเธอก็ได้ออกมาอัปเดตภาพเปิดโหมดเซ็กซี่อีกครั้ง ในชุดวันพีซสีครีมสาดออร่าสู้แดดในวัย 46 กะรัตบอกเลยว่าภาพเซตนี้มีความสวยแซ่บไร้ที่ติ เอามาบรรดาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชมความสวยกันสนั่น